เราต้องให้ความสำคัญกับตนเองในเรื่องขัดเกลาเนี่ย ในเรื่องปฏิบัติ ที่เราจะต้องให้ตนเองนี่ขัดเกลา ขัดเกลาตนเองให้มากที่สุด ไม่ต้องไปขัดเกลาคนอื่นก็ได้ เพราะเราจะไปขัดเกลาเขาเนี่ยมันยิ่งยาก อย่างให้ผู้นั้นดีอย่างให้ผู้นี้คักเจ้าของก็สิตายน้ำเขาแบบนี้ กิเลสตนเองก็มากพออยู่แล้ว อะไรๆที่เรายังไม่สามารถที่จะขัดเกลาตนเองได้ก็เยอะ ยังสิไปขัดเกลาผู้นั้นผู้นี้ก็ไปเมื่อยน้ำเขาอีก ฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับตนเองในการปฏิบัติให้มากที่สุด ให้ความสำคัญกับเวลาเนี่ย เวลาที่เรายังแข็งแรงเวลาที่เรายังไม่ป่วยไม่ไข้ เวลาที่เราสามารถทำได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่อย่างนั้น วันหนึ่งเราป่วยเราไข้วันหนึ่งเราแบบทำอะไรไม่ได้ จนวันหนึ่งเราตาย เราก็ไม่สามารถที่จะได้ประโยชน์ในการปฏิบัติในชีวิต ที่เราได้เกิดมา ในพระศาสนาในวัฏสงสาร